สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Drive World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของขวัญใจชาวคริปโตนะครับผมที่เรียกได้ว่าในตอนนี้เนี่ยก็คงมีทั้งกองเชียร์และกองแช่งกันนะครับนั่นก็คือตัวของ Elon Musk นั่นเอง โดย Elon Musk เนี่ยนอกจากจะเกี่ยวพันกับวงการคริปโตแล้ววงการรถเขาก็เกี่ยวด้วยเช่นกันนะแล้วก็เกี่ยวเยอะด้วย เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของ Tesla นั่นเองครับถ้าพูดถึง Tesla เนี่ยก็คงไม่ต้องสาธยายอะไรให้มากนะครับเรียกได้ว่าเป็นรถไฟฟ้าเปลี่ยนโลกอ่ะคือเรียกได้ว่าพลิกวงการรถเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Roadster 2 ที่กำลังจะมาใหม่หรือแม้แต่ Model S ที่ออกมาตั้งนานแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ยังใช้ได้แบบว่าโคตรเทพอยู่อะสมรรถนะนี่คือแบบไม่ได้ตกลงไปเลยเมื่อเทียบกับรถในยุคปัจจุบันนะครับและล่าสุดเองเนี่ยนะครับผม Model S ก็ได้ออกรุ่นใหม่มานะครับผมก็คือ Model S Plaid นั่นเองครับและในตอนแรกเนี่ยก็จะมี Plaid Plus ออกมาด้วยครับแต่ล่าสุดนี้เองนะครับผมเมื่อวันที่ 7 มิถุนาครับ Elon Musk ก็ได้ประกาศว่า Tesla เนี่ยนะครับผมจะยกเลิก Plaid Plus นั่นเองครับเหลือแต่ Plaid ธรรมดาเพราะว่าเขาบอกว่า Plaid ธรรมดาเนี่ยก็ดีอยู่แล้วนะครับผมดีพออยู่แล้วครับเทพอยู่แล้ว และเขาก็ยังขิงอีกนะครับผมว่ารถของเขาเนี่ยนะครับ Tesla Model S Plaid ที่เป็นรถซีดาน 4 ประตูเนี่ยนะครับผมบอกกันเลยว่า0ถึง100เนี่ยเร็วกว่า 2 วินะครับผมคือต่ำกว่า 2 วิอ่ะและมันจะกลายเป็นรถนะครับผมที่เร็วที่สุดเลยนั่นเองนะครับตั้งแต่เคยมี Production Car ถูกผลิตออกมาครับก็คือแบบว่า Lambo Ferrari อะไรพวกนี้นะครับผมก็ไม่ต้องเทียบหรอกนะครับ Model S Plaid เนี่ยตบหมดนะครับผมกระจายครับจะเป็น SVJ จะเป็น Hypercar เองก็ตามเนี่ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Koenigsegg ไม่ว่าจะเป็น Bugatti ครับ0ถึง100อ่ะถูก Tesla Model S Plaid ตบหมดนะครับผมก็เขาบอกว่าเคลมเอาไว้นะครับ0ถึง100เนี่ยนะครับผม 1.99 วิครับ และจะเร็วขึ้นกว่านี้อีกนะครับผมเราจะได้เห็นเร็วกว่านี้อีกแน่นอนแหละผมเชื่ออย่างนั้นนะใน Roadster แต่เรียกได้ว่าอันนี้ก็คือเร็วทะลุนรกแล้วนะครับผมจะเร็วอะไรขนาดนั้นนะครับซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยอาจจะเร็วกว่า 1.99 ก็ได้แต่เขียน 1.99 มาเผื่อเอาไว้นะครับโดยข้อมูลเนี่ยนอกจากความเร็วนะครับผมสิ่งที่สุดยอดเนี่ยมันมากับระยะทางด้วยนั่นเอง คือวิ่งได้แรงขนาดนี้เนี่ยแต่ระยะทางของ Model S Plaid เนี่ยนะครับผมก็วิ่งได้ไกลถึง 400 ไมล์ต่อการชาร์จ 1 ครั้งครับก็คือ 640 กิโลเลย แต่ตอนแรกเนี่ยโมเดล Plaid Plus ที่ออกมาเนี่ยนะครับผมคือ Plaid Plus เนี่ยไม่ได้เร็วขึ้นนะแต่วิ่งได้ไกลขึ้นครับโดยระยะจะเพิ่มจาก 400 ไมล์เป็น 520 ไมล์หรือจาก 640 กิโลเนี่ยเป็น 832 กิโลนะครับผมแต่สุดท้าย Elon Musk ก็ยกเลิกไปเพราะคิดว่ามันคงไม่มีใครนะครับผมมาขับรถยาวโดยไม่จอดพักหรอกนะครับที่จะขับรถยาวเกิน 640 กิโลเนี่ยนะครับก็เลยคิดว่าเหลือแค่ Plaid ธรรมดาก็พอแล้ว ซึ่งกระแสตอบรับเนี่ยก็ดีเป็นอย่างมากเลยนะครับผมมีผู้คนแห่กันไปจองมากมาย คือเรียกได้ว่าใครๆก็ต้องอยากได้แบบว่าซีดาน 4 ประตูอะที่ราคาย่อมเยาวกว่า supercar เยอะแต่เร็วกว่า supercar ทุกรุ่นนะครับผมคือสุดยอดมากๆ และนอกจากเวลา0ถึง100จะตบหมดแล้วอะ quarter mile เองก็ได้ทำแบบว่าโคตรน่าประทับใจเลยนะครับนี่คือเวลาแบบ Official นะครับผมของ Tesla Model S Plaid เขาบอกว่าจะอยู่ที่ 9.2 วินะครับผม เฮ้ยเหี้ยโคตรเร็วอะต่ำกว่า 10 วิลงมาอีกอะคือสุดยอดมากๆจริงต้องกราบอีลอน มัสจริงๆนะครับผมเทคโนโลยีนี่แหละคืออำนาจคือพลังแห่งเทคโนโลยีจริงๆนะครับก็หวังว่าวันหนึ่งนะครับผมจะได้มีโอกาสครอบครอง Tesla Model S Plaid กับเขาบ้างนะครับคือคันนี้คันเดียวจบเลยจริงๆครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวสั้นๆกับข่าวอัปเดตเกี่ยวกับเรื่อง Tesla แล้วก็วงการรถยนต์ไฟฟ้าในตอนนี้บอกกันเลยว่า Model S Plaid เนี่ยพลิกวงการจริงๆนะและอีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ยบอกเลยว่าค่ายรถยนต์เดิมๆที่ไม่ได้เปลี่ยนตามเป็นรถไฟฟ้าได้เร็วทันแบรนด์อื่นนะตายแน่นอนครับตายแบบอย่างเขียดเลยแหละต้องรอดูกันว่าในอนาคตจะเป็นเช่นไรและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับผมวันนี้ Drive World ขอลาเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ